สวยแชมป์การันตีรถมือสองคุณภาพที่หนึ่งไม่แพ้คันไหน เอาไปเปิดงานวัดหรือเอาไปเปิดให้เพื่อนๆฟังในวงเล่าเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพดงเพดานเนี่ยสวยกริบเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลย สวัสดีครับ อยู่กับผมบอลวุฒิชัยกับช่อง Nissan อินเทลลิเจ้นท์ ช้อยส์ เอ็มเพอร์เรอร์ เช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมมีรถมือสองของค่ายนิสสันมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆใน channel ได้รับชมอีกเช่นเคยกับเจ้าคันนี้ครับ อีโก้คาร์สุดแสนประหยัดน้ำมัน ราคาจับต้องได้ไม่เพียง แปดหมื่น กิโลเมตร กับเจ้า Nissan MARCH ตัว หนึ่งจุดสอง อี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ได้สีพิเศษจากโรงงานสีเขียวเกี่ยวซับครับ รถคันนี้ผ่อนสบายๆเพียงแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาท เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฟังก์ชันต่างๆกัน ว่าซื้อคันนี้ได้อะไรบ้างมาชมกันเลยครับสำหรับไฟด้านหน้าของรถคันนี้นะครับเป็นแบบ multi reflector หลอดไฟเป็นฮาโลเจนนะครับแต่ที่โดดเด่นเลยในส่วนของไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้านล่างมีมาให้เรียบร้อยนะครับและรถคันนี้นะครับตกแต่งล้อแม็กมาให้นะครับเป็นแม็กลายมินิคูเปอร์ลายกล้วยนั่นเองนะครับรัดยางโยโกฮาม่า หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า ตัวยางเป็นปี สองพันสิบเก้า ใช้งานได้อยู่ครับ หมื่นถึง สามหมื่น โลคอยเปลี่ยนก็ยังใช้งานได้แบบเหลือๆแน่นอนครับในส่วนของกระจกมองข้างเป็นแบบพับปรับไฟฟ้าและผมชอบนิสสันมากๆเขาให้ในส่วนของระบบ Keyless Go มาให้กุญแจเป็นรีโมทนะครับกระเถิบมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับตัวนี้มาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่ตำแหน่งครับในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถเติมได้นะครับ อี ยี่สิบ แก๊สเก้าสิบเอ็ด แก๊สเก้าสิบห้า อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะมากๆสำหรับยุคน้ำมันแพงๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังกันต่อ รถ Nissan MARCH นะครับเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูประตูด้านท้ายเปิดแบบนี้นะครับในส่วนของการเก็บสัมภาระก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณสองใบแต่เพื่อเพิ่มความจุใจในการเก็บของนะครับเบาะแถวที่สองเนี่ยสามารถพับเรียบเคียงกับตัวรถได้แบ่งแยกเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ในเมื่อเราพับฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็ใช้นั่งได้ครับและรถคันนี้นะครับติดตั้งในส่วนของลำโพงมาให้เรียบร้อยนะครับซับวงซับเบสเสียงดังฟังชัด เอาไปเปิดงานวัดหรือเอาไปเปิดให้เพื่อนๆฟังในวงเล่าเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับทำมาให้หมดแล้วนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาชมในส่วนต่อไปกันบ้างนะครับเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนที่สองกันก่อน นะครับตัวนี้นะครับแบบเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่ารถคันนี้นะครับติดตั้งในส่วนของเบาะหนังมาให้นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนที่สองนะครับ ไม่ได้แคบซะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้กว้างซะจนเกินไปนะครับต้องมาลองนั่งด้วยตนเองดูนะครับแต่ว่าผมนั่งก็รู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็พอไปได้นะครับ สามสี่ คนกำลังพอดี ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของออปชันต่างๆ ด้านหน้ากันนะครับ อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นระบบ keyless กดปุ่มเพื่อปลดล็อก กดปุ่มเพื่อล็อกรถก็แล้วแต่ชอบนะครับ เปิดเข้ามาในตัวรถนะครับ ตัวนี้มีระบบความปลอดภัย Airbag ให้ สอง ตำแหน่งด้านหน้า และเป็นกุญแจรีโมทใช่ไหมครับ มาพร้อมปุ่ม Push Start Stop นะครับ เพียงกดปุ่มรถก็จะทำการสตาร์ทโดยอัตโนมัตินะครับ และรถคันนี้เลขไมล์เพียง แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กระจกทั้ง สี่ บานเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ปุ่มควบคุมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าอยู่ที่หลังพวงมาลัยฝั่งขวาตรงนี้นะครับ และรถคันนี้ระบบ Entertainment ถือว่าจัดเต็มมาก เพราะว่าเปลี่ยนหน้าจอมาให้เรียบร้อย สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี อะไรก็ได้หมดแน่นอนนะครับ แอร์เป็นมือปรับ ส่วนเกียร์เป็นออโต้แบบ สาม สปีด มีโหมดขับขี่สปอร์ตมาให้นะครับ ไฟห้องโดยสารก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ เพดงเพดานเนี่ยสวยกริบเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของโครงสร้างบอดี้รถถังด้านหน้ากันต่อดีกว่า รถคันนี้มีความเดิมขนาดไหนสำหรับรถคันนี้นะครับคานหน้าเนี่ยเดิมสนิทเลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ ไม่มีการแกะไม่มีการไขไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้น สวยแชมป์การันตีรถมือสองคุณภาพที่หนึ่งไม่แพ้คันไหนแน่นอนครับสำหรับคันนี้และรถคันนี้นะครับเราเสนอขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาท ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาท อย่าลืมนะครับ เราเป็นโชว์รูมนิสสันขายเอง เรามีการรับประกันหลังการขายให้ทุกคัน เครื่องเกียร์เนี่ยเราดูแลให้หลังการขาย สอง ปีเต็ม ออกใบรับประกันการันตี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อให้เป็นลายลักษณ์อักษร ซื้อต่อไปตรวจพบเจอนำรถมาคืนเราได้ภายใน ห้า วัน และที่ยิ่งไปกว่านั้น รถคันนี้เรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบ ฆ่าเชื้ออบโอโซนฟอกเบาะ ขัดเคลือบสี สาม เอ็น แบบพรีเมียม ซื้อต่อไปนะครับ เอาไปขับอย่างเดียว ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วครับ และสำหรับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้าน เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก ยินดีดูแลและให้คำปรึกษาอยู่นะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไปวันนี้ผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ